สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอกฤษณ์ Surely อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับมากันช้านิดหนึ่งนะครับในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาในงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่โดยเริ่มต้นคำทำนายตั้งแต่วันนี้ก็คือวันที่ยี่สิบมีนาคมนะครับไปสิ้นสุดที่หนึ่งเมษายนเท่านั้นเองนะครับไม่มีผลต่ออดีตที่ผ่านมาหรืออนาคตนอกเหนือจากวันที่หนึ่งเมษายนไปแล้วนะครับเป็นการทำนายแบบภาพรวมๆกว้างๆทั้งหมดผ่านทางไพ่ทาโร่ที่สำคัญที่สุดใครที่เข้ามาดูคลิปนี้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมเพราะเป็นการทำนายแบบรอบโลกเลยทีเดียวนะครับแบบ around the world เพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าเป็นการทำนายดวงของคุณเองของตัวคุณอันนี้กราบขออภัยตรงนี้นะครับว่าไม่ใช่เป็นการทำนายแบบกว้างๆให้กับคนที่เกิดในราศีที่ผมเลือกมาและก็เช่นเดียวกันราศีนี้คลิปนี้คือคนที่เกิดในราศีพิจิกหรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบหกพฤศจิกายนถึงวันที่สิบห้าธันวาคม คนที่อยู่ในกลุ่มราศีนี้เกิดวันที่นี้ตามที่ผมแจ้งไปไม่ว่าจะเกิดเวลาไหนอะไรยังไงก็ตามเข้ามาดูคลิปนี้ได้เลยนะครับแต่ต้องใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมนิดหนึ่งเพราะเป็นการทำนายผ่านทางหน้าไพ่แล้วที่สำคัญที่สุดทำนายแบบกว้างๆไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งในคลิปนี้จะบอกเรื่องของการงานการเงิน โชคลาภบุญเสริมดวงชะตาแล้วก็ทิศทางตัวเลขอันเป็นมงคลของคนที่เกิดในราศีนี้ราศีพิจิกจัดอยู่ในกลุ่มราศีมหาเฮงอันดับที่สามประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้ส่วนว่าสำนักอื่นจะจัดอยู่ในกลุ่ม มหาเฮงอันดับที่เท่าไหร่อันนี้ผมไม่อาจทราบได้แต่ในตัวของผมเองหมอกฤษณ์ผมมองว่าคนราศีพิจิกในรอบปักนี้อยู่ในทิศทางที่อันดับที่สามถือว่าเหมาะสมแล้วนะครับ มาเริ่มต้นกันนะครับกับเรื่องของการงานก่อนสำหรับท่านที่เกิดในราศีพิจิกอ้อฝากกันไว้นิดหนึ่งนะครับช่องทางการติดต่อกับผมหมอกฤษณ์ Surely ยังคงเหมือนเดิมนะครับทั้งเบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ แฟนเพจ Facebook นะครับ เรื่องของการงานคนราศีพิจิกในรอบปักนี้ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่างานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินธนาคาร หรือใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับยวดยานพาหนะ ร้านขายรถเต็นท์ขายรถหรือแม้กระทั่งใครที่อยู่ในแวดวงของการเล่นหุ้นเทรดทงเทรดทองฟอลงฟอเรต่างๆในรอบปักนี้ถือว่ามีโชคเกี่ยวกับงานพวกนี้นะครับส่วนท่านที่ทำธุรกิจนอกเหนือจากตรงนี้ก็เช่นงานด้านการบริการอาหารการกินเครื่องดื่มหรือแม้กระทั่ง ใครที่อยู่ในกลุ่มงานพรีเวดดิ้งหรืองานเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแต่งงานออกแบบชุดเจ้าสาวแต่งหน้าเจ้าสาวหรือแม้กระทั่งการที่ออกแบบการ์ดอวยพรอะไรต่างๆคนราศีพิจิกถือว่าเดือนนี้สอบผ่านมีโอกาสดีเป็นไปในทิศทางที่บวกมากยิ่งขึ้นใครที่เป็นลูกจ้างบริวารทั่วๆไปในรอบปักนี้ชาวราศีพิจิกยังถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีงานมีให้ทำเรื่อยๆแล้วก็อยู่ในภาวะที่ทรงตัวส่วนท่านที่เกิดราศีพิจิกแล้วกำลังอยากจะ move on หรือเปลี่ยนงานผมมองว่าในรอบปักนี้หากแม้นคนราศีพิจิก เคยไปสมัครงานไว้แล้วนะครับแล้วมีการเรียกตัวเข้าไปสัมภาษณ์หรือทำสัญญาเพื่อว่าจ้างผมมองว่าเป็นช่วงเวลาดีโอกาสดีๆโอกาสใหม่ๆของคนราศีพิจิกกำลังเริ่มต้นขึ้นคุณจะต้องมีความกล้าพร้อมที่จะเดินออกไปจากมุมมืดของตัวเองแล้วก้าวไปหาความท้าทายอะไรใหม่ๆเป็นช่วงเวลาที่โลกนี้มันจัดอยู่ในกลุ่มของโลกดิจิตอลแล้วเพราะฉะนั้นใจเรามันจะต้องเกินร้อยสักหน่อยนึงนะครับมันจึงจะมีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงานแล้วถ้าใครที่การที่อยากจะขยับขยายกิจการหากแม้นคุณอยู่ในกลุ่มอาชีพที่ผมพูดถึงไม่ว่าจะเป็นคาร์โก้ขนส่ง ร้านอาหารเครื่องดื่มหรืองานพรีเวดดิ้งหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของพวกตลาดหุ้นตลาดหลักทรัพย์อันนี้ถือว่าคุณสามารถที่จะขยับขยายได้บ้างแต่ว่าต้องดูทิศทางเศรษฐกิจด้วยเพราะเรากำลังอยู่ในโลกที่กำลังมีการเปลี่ยนไปอยู่ในประเทศที่กำลังมีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นการจะทำอะไรมันจะต้องยืนอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องเป็นหลักหรือความเป็นจริงเป็นเกณฑ์นะครับไม่ใช่ว่าคิดจะทำพอขอเงินได้ปุ๊บลุยเลยอย่างนี้มันก็ไม่ถูกต้องนะครับและที่สำคัญที่สุดในคลิปนี้เป็นการทำนายแบบ สั้นๆไม่ได้กว้างไม่ได้ยาวมากขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ต้องเรียนไว้นะครับว่าใครที่เกิดราศีพิจิกแล้วต้องการขยับขยายหรือต้องการโอกาสดีๆทางการเงินหรือแม้กระทั่งเรื่องของการงานในเดือนนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มีนาคมไปถึงวันที่ หนึ่ง เมษายนคนราศีพิจิกสามารถที่จะทำหรือขยับขยายเหล่านี้ธุรกิจที่ตัวเองทำอยู่เนี่ยได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันจะต้องพิจารณาแล้วก็ปรึกษาหารือกันก่อนอย่าคิดปุ๊บปั๊บเราทำเลยบางครั้งบางที แม้เราจะมีดวงดีแต่ถ้าเราทำไปก่อนที่จะอยู่ในภาวะดวงมันเปิดมันก็จะยิ่งทำให้ทุกอย่างแย่ลงไปอีก ง่ายๆเลยสำหรับผมคือการที่เราวางแผนให้รอบคอบรัดกุมก่อนแล้วมันจะดีที่สุดเป็นแบบนี้คนที่ทำงานกินเงินเดือนทั่วๆไปในรอบปักนี้คนราศีพิจิกยังสามารถประคองตัวเองผ่านไปได้จนกระทั่งถึงช่วงสิ้นเดือนมีนาคมนี้ได้เลยนะครับมาต่อกันในส่วนของการเงินคนราศีพิจิกดวงการเงินในรอบปักนี้ต้องเรียนว่าอยู่ในทิศทางที่บวกมากๆมีโอกาสดีๆนะครับเขาเรียกว่าดาวราชาโชคโคจรมาอยู่ในมุมที่เป็นองศาที่ดีมากๆส่งผลให้การงานการเงินไม่ค่อยจะติดขัดใครที่กำลังมีปัญหา หรือวิ่งเต้นหาเงินก้อนใหญ่ในรอบปักนี้คนราศีพิจิกคุณจะสามารถหามาได้บางครั้งบางยาแดงผ่าแปดไม่คาดฝันว่ามันจะได้แต่มันก็ได้มันก็สำเร็จเหล่านี้จะปรากฏขึ้นในเรื่องของการเงินใครที่กำลังอยากจะซื้อรถกำลังอยากจะทำธุรกรรมทางการเงินกับสถาบันการเงินทั่วๆไป คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จขอสินเชื่อซื้อบ้านซื้อรถซื้ออาคารพาณิชย์หรือลงทุนทำเกี่ยวกับพวก real estate คนราศีพิจิกก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันหรือใครที่เกิดอยู่ราศีพิจิกแล้วทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาหรือนายหน้าค้าที่ดินหรือกำลังอยากจะขายที่ดินสักแปลงหนึ่ง ในวันนี้ช่วงตั้งแต่ตอนนี้ไปจนกระทั่งถึงวันที่หนึ่งเมษายนคนราศีพิจิกจะมีโอกาสขายที่ตรงนั้นได้แต่ราคาต้องเรียนก่อนนะครับสมมติคุณตั้งไว้สิบล้านอาจจะได้ไม่เต็มอาจจะได้ประมาณสักแปดล้านหรือเก้าล้านกว่าบาทประมาณนี้นะครับนั่นหมายถึงดวงการเงินคนราศีพิจิกอยู่ในทิศทางที่ดีมากคุณจะมีโอกาสดีๆในเรื่องของการทำธุรกรรมทางการเงินกับสถาบันการเงินแต่ต้องวางแผนการใช้จ่ายเงินให้ดีเป็นแบบนี้นะครับ และขณะเดียวกันในเมื่อการเงินดีแบบนี้คนราศีพิจิกควรจะต้องทำบุญแบบไหนดีจึงจะส่งผลดลบันดาลให้ทุกอย่างที่ติดขัดอยู่ราบรื่นเป็นไปในทิศทางที่ดีมากที่สุดชาวราศีพิจิกในวันที่ ยี่สิบ เป็นต้นไปจนกระทั่งถึง หนึ่ง เมษายนทิศทางที่เป็นมงคลของคนราศีพิจิกคือทิศเหนือและทิศตะวันตกสองทิศนี้เป็นทิศที่ควรจะหาโอกาสไปไหว้พระหรือว่าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำภาคต่างๆประจำทิศทั้งสองนี้จะยิ่งดลบันดาลส่งผลให้คนราศีพิจิกโดดเด่นมากยิ่งขึ้นหรือถ้าสมมุติเราไม่มีโอกาสได้เดินทางไปคนราศีพิจิกก็สามารถทำบุญกับ สถานที่ต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นการ บริจาคปัจจัยเพื่อซื้อรถหรือร่วมกับคนที่เขาทำอยู่แล้วซื้อรถฉุกเฉินซื้อรถวีลแชร์ให้กับโรงพยาบาลสงฆ์หรือให้กับมูลนิธิต่างๆหรือให้กับโรงพยาบาลเราเนี่ยคนราศีพิจิกสามารถทำได้เพราะถ้าทำแล้วเนี่ยมันจะยิ่งเสริมดวงชะตาให้โดดเด่นมากยิ่งขึ้นหรือคนราศีพิจิกที่อยู่ทางทิศเหนือหรืออยู่ทางทิศตะวันตกอยู่แล้วคุณก็สามารถเข้าไปกราบไหว้บูชาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นได้เลยมันจะยิ่งส่งผลดลบันดาลให้คนที่เกิดราศีพิจิกเนี่ยโดดเด่นในเรื่องของการงานการเงินมากยิ่งขึ้นนะครับก็อย่างที่ผมเรียนไปนะฮะว่าในคลิปนี้จะบอกกล่าวเรื่องของการงานการเงินโชคลาภบุญเสริมดวงชะตานะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับคนที่เกิดราศีพิจิกในรอบปักนี้บุญที่เสริมดวงง่ายๆเลยคือการใส่บาตรพระทำบุญทุกเช้าหรือไถ่ชีวิตโคกระบือนั่นเองนะครับปล่อยนกปล่อยปลาไถ่ชีวิตโคกระบือบริจาคปัจจัยซื้อยวดยานพาหนะให้กับโรงพยาบาลต่างๆหรือมูลนิธิต่างๆเหล่านี้จะโดดเด่นเป็นพิเศษ ยิ่งส่งผลให้คนราศีพิจิกเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินมากยิ่งขึ้น เอาละครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันหลังจากที่ดูเรื่องของการเงินการงานแล้วก็ เรื่องของบุญเสริมดวงชะตาแล้วคราวนี้เรามาดูว่าคนราศีพิจิกเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มราศีมหาเฮงอันดับที่สามเนี่ยทำไมถึงเป็นแบบนั้นชาวราศีพิจิกในรอบปักนี้เนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่ามีอยู่ด้วยกันสองทิศที่เป็นทิศนำโชคใครที่จะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ผมมองว่าควรจะเน้นในทิศทั้งสองนี้คือทิศเหนือกับทิศตะวันตกเป็นเกณฑ์จึงจะดีที่สุดและถ้าถามผมว่าคนที่เป็นคู่มิตรพร้อมที่จะดลบันดาลให้คนราศีพิจิกมีโอกาสถูกหวยรวยเบอร์ควรจะเป็นคนแบบไหนในกรณีถ้าจะเสี่ยงโชคกับผู้หญิงคนราศีพิจิกเนี่ยให้เสี่ยงโชคกับผู้หญิงผิวขาวอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปแต่ไม่เกิน ห้าสิบ ปี ทางทิศตะวันตกอันนี้จะเป็นคู่มิตรดาวราชาโชคส่งผลให้ดวงชะตาประสบความสำเร็จแต่ขณะเดียวกันเนี่ยผู้หญิงเนี่ยที่ผมบอกจะต้องเป็นแผงประจำนะครับแต่ถ้าคนราศีพิจิกจะเสี่ยงกับคนที่เป็นขาจรให้เลือกเสี่ยงโชคกับผู้ชายผิวขาวอายุ สามสิบ ปีขึ้นที่มาจากทางทิศตะวันออกนะครับอันนี้เป็นขาจรแต่ถ้าเป็นขาประจำเนี่ยก็คือว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยนะครับก็คือผู้หญิงผิวขาวอายุประมาณ ยี่สิบ ปีเป็นต้นไปแต่ไม่เกิน ห้าสิบ ปีหรือผู้หญิงผิวขาวที่อยู่ทางทิศเหนือนะครับแต่ถ้าเป็นอายุ ยี่สิบ ปีเนี่ยอยู่ทางทิศตะวันตกแต่ถ้าเป็นทางทิศเหนือคืออายุประมาณ สี่สิบ ปีขึ้นนะครับอย่างงนะนะครับ ง่ายๆก็คือว่าถ้าจะเสี่ยงโชคกับผู้หญิงที่อยู่ทางทิศเหนือให้ซื้อกับผู้หญิงผิวขาวอายุ สี่สิบ ปีขึ้นรูปร่างผอมบาง นะครับแต่ถ้าจะเสี่ยงโชคกับผู้หญิงที่อยู่ทางทิศตะวันตกให้เสี่ยงโชคกับผู้หญิงอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นแต่ไม่เกิน ห้าสิบ ปีรูปร่าง ค่อนข้างที่จะผอมแต่ว่าไม่สูงนะครับลักษณะผมเนี่ยจะหยักโศกยาวๆนิดนึงนะครับเป็นผู้หญิงผิวขาวอายุ ยี่สิบถึงห้าสิบ ปีอันเนี้ยถ้าคนราศีพิจิกเสี่ยงโชคตรงนี้แล้วจะมีโอกาสประสบความสำเร็จและถ้าถามผมว่าสถานที่เหมาะสมกับการเสี่ยงโชคของคนราศีพิจิก คือแบบไหนคืออย่างไรก็คือหนึ่งแหล่งพักรถต่างๆนะครับสถานที่ท่องเที่ยวหรือบริเวณศูนย์อาหารร้านของฝากนะครับสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เราไปกราบไหว้บูชาไปทำบุญไปขอพรแต่ต้องบอกก่อนว่าควรจะเน้นทิศทั้งสองนี้ก็คือทิศเหนือกับทิศตะวันตกจะส่งผลดลบันดาลให้คนราศีพิจิกเนี่ยมีโอกาสดีๆในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ หลังจากที่เราบอกกันเกี่ยวกับเรื่องของบุญเสริมดวงชะตาพร้อมกับสถานที่แล้วเนี่ยนะครับอ๋อยังเหลืออีกที่หนึ่งสถานที่ก็คือ คนราศีพิจิกเนี่ยนะครับสามารถซื้อได้บริเวณหนึ่งถ้าไม่มีโอกาสได้เดินทางไปตรงนั้นเนี่ยนะครับก็คือซื้อบริเวณหน้าแบงค์ที่มีสัญลักษณ์เป็นคล้ายๆกับเป็นวังพระราชวังเนี่ยนะครับ แต่เป็นสีเหลืองนะครับอันเนี้ยแบงค์เนี้ยเสี่ยงได้หรือหน้าปั๊มที่มีสัญลักษณ์เป็นรูปดาวนะครับ เหล่านี้คนราศีพิจิกถ้าจะซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ในกรณีถ้าไม่ได้เดินทางไปกราบไหว้สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าวัดวาอารามต่างๆตามทิศที่ผมบอกไปเนี่ยก็สามารถเสี่ยงโชคกับแบงก์เหล่านี้ได้หรือว่าปั๊มน้ำมันเหล่านี้ได้นะครับคนราศีพิจิกเนี่ยจะต้องเน้นในเรื่องของทิศเป็นสำคัญด้วยนะครับเป็นแบบนี้ คราวนี้เรามาต่อกันในวันที่เหมาะสมตัวเลขนำโชคเดี๋ยวบอกทีหลังนะครับ วันที่เหมาะสมสำหรับคนเกิดราศีพิจิกเนี่ยนะครับในกรณีถ้าอยากจะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่เนี่ยควรจะเลือกซื้อในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบเก้า และวันที่หนึ่ง ถ้าถามผมว่าวันที่สามสิบทำไมไม่เสี่ยงเป็นเพราะอะไรเพราะวันที่สามสิบเป็นช่วงเวลาที่มีดาวมฤตยูโคจรเข้ามาในดวงของคนราศีพิจิกไม่เหมาะกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแถมอย่างบางครั้งบางทีอาจจะไปทะเลาะเบาะแว้งกับคนขายด้วย ก็จะส่งผลให้โชคลาภที่เคยมีมันเหือดหายไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นควรเสี่ยงในช่วงวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบเก้าและวันที่หนึ่งถ้าจะเสี่ยงในช่วงเช้าให้ซื้อในช่วงเวลา แปดโมงตรง เก้าโมงตรงนะครับบ่ายก็คือเวลา สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น และก็ สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น เป็นแบบนี้นะครับคนราศีพิจิกควรจะลองดูว่าเวลาวันที่มัน พอที่จะปลีกตัวซื้อได้ไหมนะครับหรือบางครั้งบางทีเราก็อาจจะลองเสี่ยงโชคกับแม่ค้าออนไลน์ดูนะครับและที่สำคัญที่สุดผมลืมบอกไปนิดหนึ่งนะครับคนราศีพิจิกเนี่ยถ้าสมมติอยากจะเสี่ยงโชคแล้วไม่รู้ว่าจะซื้อเลขอะไรนะครับหรือเลขที่ผมให้แล้วยังไม่ตรงใจก็สามารถเสี่ยงโชคได้กับทะเบียนรถที่ตัวเองใช้อยู่รถของคนราศีพิจิกที่จะเป็นรถให้โชคคือรถที่ออกสีแบบโทนสว่างๆบลอนด์ทองสีขาวมุกบลอนด์เงินเหล่านี้คนราศีพิจิกถ้ามีรถแบบนี้สามารถเสี่ยงโชคกับเรื่องของทะเบียนรถได้นะครับหรือแม้กระทั่งอายุของบุตรคนที่สองหรือลูกคนที่สองหรือวันที่เราครบรอบการแต่งงานว่าแต่งงานกันมากี่ปีแล้วคนราศีพิจิกเนี่ยใช้วันเหล่านี้จะเป็นวันที่มีโอกาสดีๆในเรื่องของการเสี่ยงโชคคราวนี้หลังจากที่เราดูแลทะเบียนรถแล้วก็ลูกอายุของลูกคนที่สองแล้วก็วันครบรอบการแต่งงานรวมตั้งแต่วันนู้นจนกระทั่งมาถึงตอนนี้เนี่ยรวมแล้วกี่วันกี่เดือนกี่ปี มาดูกันซิว่าเลขนำโชคกับเลขเหล่านี้ทะเบียนรถหรืออะไรต่างๆเนี่ยจะตรงกับที่ผมให้ไปไหมเลขนำโชคของคนราศีพิจิกวันนี้ก็คือเลขสองเลขเก้าเลขหนึ่งเลขสามเลขสี่ สอง เก้า หนึ่ง สาม สี่ ห้าตัวนี้เป็นเลขนำโชคที่ผมกลั่นออกมาแล้วจากส่วนของไพ่ทาโร่ที่เขาปรากฏออกมาให้เห็นนะครับแต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันไม่ใช่หมายความว่าตัวเลขที่ผมให้ไปเนี่ยมันจะออกมาเป๊ะๆๆๆนะครับเพราะฉะนั้นอย่าได้ไปยึดติดกับสิ่งที่ผมบอกไปเพียงแต่ว่าให้เอามาเป็นแนวทางเท่านั้นเองเพราะในคลิปนี้เป็นการทำนายแบบเป็นไกด์ไลน์ให้คนที่เกิดราศีนั้นๆเนี่ยได้รับทราบเท่านั้นแต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยคนที่เกิดทุกๆราศี คุณจะประสบความสำเร็จได้มันก็จะต้องมีเนื้อนาบุญพอสมควร ผมจะพยายามเน้นตลอดเวลาเรื่องของทานศีลภาวนาไหว้พระสวดมนต์การทำสมาธิวิปัสสนาหลังจากที่เรากลับจากการทำการทำงานเรียบร้อยหรือแม้กระทั่งตอนเช้าก่อนไปทำงานก็พยายามไหว้พระสวดมนต์หรือหาโอกาสทำบุญใส่บาตรบางครั้งบางทีผ่านวัดผ่านวาแวะเข้าไปหยอดค่าน้ำค่าไฟหรือแม้กระทั่งการใส่ตู้รับบริจาคในวัดในวาเราเนี่ยคนทุกราศีสามารถทำได้มันจะเป็นปัจจัยที่จะดลบันดาลให้คนเกิดในราศีนั้นหรือคนคนนั้นมีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภแบบฟลุกแต่ทั้งหมดทั้งมวลมันจะต้องเกิดมาจากพื้นฐานจิตใจที่นำพามาซึ่งความเลื่อมใสศรัทธา แต่อย่าได้ทำเพียงเพราะต้องการอยากจะมีโชคหรือว่าถูกหวยถ้าคุณทำเพราะอยากมีโชคเพราะอยากจะถูกหวย คุณจะต้องไปขอกับไม่ว่าจะเป็นเจ้าไข่นะครับหรือว่าส้มส้มฉุนใช่ไหมหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามวัดตามวาต่างๆไม่ว่าจะเป็นเจ้าแม่ตะเคียนหรือว่าการเสี่ยงเซียมซีอะไรต่างๆหรือว่าแม้กระทั่งเลขหางประทัดอะไรต่างๆเหล่านี้นั่นคือการทำเพื่อต้องการได้โชคลาภแต่ถ้าเราทำบุญเราต้องเน้นในเรื่องของบุญที่เราจะได้รับการที่เราทำแล้วจิตใจเราสงบร่มรื่น ทำให้มันปลอดโปร่งอะไรก็ตามที่มันเคยติดขัดอยู่ก็จะราบรื่นขึ้นเพราะอานิสงส์แห่งบุญที่เราได้ทำเป็นแบบนี้ในความหมายของผมจริงๆคือแบบนี้ในการทำคลิปนี้แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่ได้หมายความว่าผมมาทำเพราะต้องการให้คนที่เข้ามาดูเนี่ยงมงายหรือเชื่อถือในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแต่ในเมื่อสถานการณ์อยู่แบบนี้เนี่ยบางครั้งเราอยู่ในช่วงเวลาที่โลกกำลังเปลี่ยนไปแล้วอยู่ในประเทศที่กำลังมีการเปลี่ยนแปลงผมมองว่าการที่เราจะมีหลักยึดหรือเราสามารถที่จะรู้ว่าควรจะทำแบบไหนควรจะทำอย่างไรเสี่ยงตรงไหนเวลาอะไรเลขอะไรบ้างพอที่จะเป็นโชคลาภให้กับเราเนี่ยผมมองว่ามันสามารถที่จะ ทำให้เราเนี่ยลืมตาอ้าปากได้บ้างในบางครั้งผมมองว่าอย่างนั้นนะครับ มันไม่ใช่เรื่องงมงายแต่มันก็เป็นอะไรที่สามารถจับต้องได้ในบางครั้งบางคราวแต่คนที่เกิดทุกๆราศีควรจะต้องมีสติและวิจารณญาณในการรับชมเพราะในทุกๆคลิปใน YouTube ของการทำนายดวงไม่ว่าจะเป็นของหมอไหนก็ตามหมออาจารย์คนไหนก็ตามท่านใดก็ตามล้วนแล้วแต่เป็นการทำนายแบบภาพรวมๆไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนหนึ่งเราจะไปประมาทด่าว่าท่านเหล่านั้นไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องเพราะ ท่านทำนายตามความรู้ที่ท่านมีท่านไม่รู้หรอกว่าดวงเราเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะไปว่าท่านอย่างนู้นอย่างนี้ผมมองว่ามันก็ไม่ให้ความมันก็ไม่ค่อยเป็นธรรมกับท่านเหล่านั้นสักเท่าไหร่นะครับเอาเป็นว่ายังไงก็ตามทุกๆเม้นที่มีเข้ามามันสามารถนำไปปรับปรุงแก้ไขให้การทำคลิปเนี่ยออกมาได้ในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นอย่างไรก็ตามนะฮะฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยสำหรับคนที่เกิดในราศีพิจิกหากต้องการอยากดูดวงกับผมแบบ Exclusive เลยก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้ตรงนี้นะครับที่สำคัญที่สุดจงใช้สติวิจารณญาณในการรับชมคลิปของผม และหากแม้นอยากจะทราบว่าดูดวงแบบไหนอะไรยังไง ทักไลน์เข้ามาสอบถามพูดคุยกันนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปของคนที่เกิดในราศีพิจิกมหาเฮงอันดับที่สามประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่กับผมหมอ กฤษณ์ Surely ก็คงจะขอยุติลงปลงไว้แต่เพียงเท่านี้กันก่อนแล้วพบกันใหม่กับคลิปราศีที่สอง หนึ่ง และสี่ต่อไปส่วนว่าจะเป็นราศีอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาลุ้นกันสำหรับวันนี้มีความสุขมากๆสวัสดีครับ